ใครมีพระอยากจะปล่อยผมนะครับพี่ฟังให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระผงพระบูชาเครื่องรางพระยันนะครับกุมารนางกวักเครื่องเงินทองเคหน้าทองคำนะครับพี่ผมรับทุกแบบทุกสไตล์นะพี่เอาพระทั้งหมดที่มีมาวางรวมกันนะครับวางรวมกันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเอามาวางรวมกันนะครับแล้วถ่ายภาพหมู่แค่ภาพเดียวนะพี่มีภาพประมาณนี้ผมดูคร่าวๆว่าได้เสียหลักแสนบาทขึ้นไปเนี่ยผมไปถึงหน้าบ้านแน่นอนนะครับสองหลังได้เสียประมาณเก้าแสนกว่าบาทเกือบล้านนะครับอย่างบ้านกรุงเทพที่ผมไปมานะก็ได้เสียไปหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทใครที่บอกผมซื้อไม่จริงผมซื้อทุกอย่างจริงๆพี่พระเก๊พระย่อยเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าต้องมีเยอะๆผมตีเหมาให้นะครับถ้าเป็นพระหลักเนี่ยผมก็อยากเช่ามากค่าไดหน้าก็คือใครที่ไม่มีพระนะครับแต่มีเพื่อนมีพวกมีพี่มีป้ามีน้ามีอาอะไรเงี้ยก็แนะนำผมไปเช่าแล้วผมได้ซื้อในราคาที่ผมซื้อได้ผมก็จะให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ step ของผมเลยนะครับคือผมซื้อมาขายไปผมเป็นพ่อค้านะผมซื้อให้ทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับพระเครื่องนะครับผม สวัสดีครับผมโอ๊ตสัตหีบนะครับมาจากเพจพระบ้านทั่วไทยนะครับผมก็มาอธิบายเรื่องการรับเช่าพระเหมือนเดิมนะครับผมใครมีพระอยากจะปล่อยผมนะครับพี่ฟังให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระผงพระบูชาเครื่องรางพระยันนะครับกุมารนางกวักเครื่องเงินทองเคหน้าทองคำนะครับพี่ผมรับทุกแบบทุกสไตล์นะพี่เอาพระทั้งหมดที่มีมาวางรวมกันนะครับวางรวมกันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเอามาวางรวมกันนะครับแล้วถ่ายภาพหมู่แค่ภาพเดียวนะพี่เนี่ยพระบูชาจะเป็นประมาณนี้ครับเอามาวางรวมกันถ่ายภาพรวมเลยพี่พี่มีห้องพระห้องนึงมีพระเหรียญพระอะไรก็อาจจะอยู่คนละห้องก็ถ่ายภาพรวมหรืออาจจะอยู่ในตู้นะครับตู้พระในเก๊อะไรพี่ก็เอาไปถ่ายตามเก๊ตามอะไรอย่างเงี้ยถ่ายเป็นภาพรวมขึ้นมานะครับว่ามีพระเยอะประมาณนี้นะครับสนใจจะมาดูไหมถ้าอยากให้ผมไปถึงบ้านนะพี่พี่ present งานตัวเองเลยว่ามีภาพประมาณนี้ผมดูคร่าวๆว่าได้เสียหลักแสนบาทขึ้นไปเนี่ยผมไปถึงหน้าบ้านแน่นอนนะครับอย่างที่ผมไปมานี่นี่ผมก็เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพนะไปดูมาเมื่อเช้าเขาตีไว้ห้าล้านบาทนะครับไปถึงก็ไปต่อรองไว้ที่สองล้านก็ไม่จบนะครับเจ้าของไม่ขายก็โอเคก็ยอมเพราะว่าถ้าผมเอามาเจ็บตัวผมก็ไม่เอานะครับผมเอาไปต้องก็มีกำไรนิดนึงนะครับผมอย่างแล้วก็เพิ่งจะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมก็ไปไม่ถึงอาทิตย์ที่สามวันที่แล้วไปหนองคายนะครับบินไปเลยนะครับก็ออกแต่บ้านตั้งแต่ตีห้าไปถึงหนองคายหนองคายสองบ้านนะครับแล้วก็มาอุดรหนึ่งบ้านแล้วก็กลับมาซื้อที่ชลบุรีอันนั้นก็ได้เสียทั้งหมดสองหลังได้เสียประมาณเก้าแสนกว่าบาทเกือบล้านนะครับอย่างบ้านกรุงเทพที่ผมไปมานะก็ได้เสียไปหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทใครที่บอกผมซื้อไม่จริงผมซื้อทุกอย่างจริงๆพี่พระเก๊พระย่อยเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าต้องมีเยอะๆผมตีเหมาให้นะครับถ้าเป็นพระหลักเนี่ยผมก็อยากเช่ามากส่วนมากจะเอามาหาผมจะมีพระย่อยพระเก๊มาให้เหมานะครับแต่ถ้าเป็นพระหลักนี่ผมก็ยินดีเช่าเป็นองค์ๆให้นะครับคือพี่จะซื้อไว้ในราคาตอนแพงหรือตอนถูกไม่รู้ผมซื้อให้ในราคาปัจจุบันอาจจะไม่ได้ซื้อไว้อาจจะเป็นพระที่บ้านพระมรดกอะไรอย่างเงี้ยครับเอามาปล่อยผมก็จะเคาะราคาประเมินให้ว่าอันนี้ได้เท่านี้สมมติปัจจุบันองค์นี้เล่นอยู่สักสองแสนพี่ผมซื้ออยู่ประมาณแสนแปดผมขอมีกินสักสองหมื่นสองหมื่นอ่ะเบียดเบียดถ้าพระสวยนะครับเอามาเปรียบเทียบในราคาพระสวยถ้าเล่นพันหนึ่งผมก็จะซื้อประมาณเจ็ดร้อยหกร้อยอะไรเงี้ยก็เอาไปมีกินหน่อยอันนี้ก็คือใครที่มาขายผมอยู่แล้วก็จะพอรู้อยู่แล้วนะว่าคร่าวๆว่าผมชอบพระแบบไหนนะครับแต่ในกรณีที่บอกว่า ส่งไปไม่เห็นเช่าเลยเช่าไม่จริงเลยผมเช่าพี่แต่บางทีพี่ส่งมา สองสาม องค์แล้วเป็นพระย่อยไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยผมไม่ได้เช่าไงแต่ต้องถ้ามีย่อยๆจริงๆแต่ว่ามีเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยผมตีเหมาให้ได้มีราคามูลค่าขึ้นมาหลักหมื่นหลักหลายๆหมื่นหลักหลายๆพันได้เพราะว่าเป็นพระย่อยพระเก๊อย่างเงี้ยเนาะมันผมเอาเช่ามาผมก็มีให้คนเอาไป หลอมพระหรือคนเอาไปเหมาขายพระกองอย่างงี้ผมก็ไม่ได้หลอกใครผมก็เช่าตาม step ของผมเลยนะครับคือผมซื้อมาขายไปผมเป็นพ่อค้านะผมซื้อให้ทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับพระเครื่องนะครับผม ก็ประมาณนี้ก็มาดูเนี่ยผมเช่าพระอะไรบ้างครับก็จะเป็นอันนี้จะเป็นโซนพระบูชานะครับผมก็นี่อันนี้คือบ้านหนองคายเบ็ดเสร็จก็ได้เสียกันไปเจ็ดแสนกว่าบาทแล้วก็มีค่าไดนามีอะไรเงี้ย ค่าไดนาก็คือใครที่ไม่มีพระนะครับแต่มีเพื่อนมีพวกมีพี่มีป้ามีน้ามีอาอะไรเงี้ยก็แนะนำผมไปเช่าแล้วผมได้ซื้อในราคาที่ผมซื้อได้ผมก็จะให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสมมติซื้อในราคาที่ล้นเกิน อ่ากำไรมันน้อยผมอาจจะแบ่งให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ขอดูในการจบราคาทั้งสองฝ่ายผมกับเจ้าของพระผมก็จะให้เปอร์เซ็นต์ถึงพี่ไม่มีพระแต่พี่หาของแนะนำผมไปซื้อให้ได้ผมมีเปอร์เซ็นต์ให้นะพี่แค่ติดต่อผมมาผมมาซื้อดูบ้านนี้หน่อยครับมีบ้านญาติบ้านพี่บ้านน้องอะไรอย่างงี้ก็ประมาณนี้ผมก็ให้เปอร์เซ็นต์ค่าไดนาบางบ้านอย่างเงี้ยอย่างอย่างเงี้ยก็ได้ไป ห้าหมื่น บาทนะครับค่าไดนาอย่างบ้านที่กรุงเทพก็ได้ไปเกือบแสนนะครับก็ประมาณนี้คือเราไม่มีพระแต่เรามีพวกมีพี่ก็ได้เหมือนกันครับพระเหรียญพระผงพระบูชาอะไรอย่างเงี้ยก็มีประมาณนี้นะครับก็นี่ก็จะเป็นพวก พระเหรียญนะครับเครื่องรางพระผงอะไรเงี้ยก็นี้พอมีราคานี่ก็คือบ้านหนองคายที่ผมไปเช่ามานะครับและในกรณีที่แบบว่า ไม่กล้าส่งมานี่นะครับคืออันนี้ผมเพิ่งกลับมาถึงเลยสดๆร้อนๆเพิ่งไปรับมานะครับอันนี้ก็จะเป็นพระที่ส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับอย่างกล่องนี้ก็ส่งมาจาก พิษณุโลกนะครับสองลังใหญ่ๆนะครับ อย่างลังนี้ก็ของพี่อะไรพี่ธราเชนนะครับอันนี้ไม่บอกว่าส่งมาจากไหน อย่างนี้ของคุณพี่ วไทยสิทธิ์นะครับส่งมาจากชลบุรีอันนี้มาจากหนองตำลึงนะครับ แล้วเป็นพวกกุมารนางกวักเช่าแบบไหนก็จะเป็นประมาณนี้ครับพี่กุมารนางกวักนะครับก็คือพี่ดูของที่บ้านก่อนว่ากุมารนางกวักของพี่เป็นเนื้อดิน เนื้อดินเนื้อปูนไหมถ้าเป็นเนื้อเรซินผมไม่ได้รับนะครับเป็นเนื้อดินเนื้อปูนเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าเป็นรุ่นไหนหลวงพ่ออะไรเล่นอะไรยังไงผมก็จะรับเช่าให้แยกไปอีกทีนึงนะครับก็มีตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักหลายๆแสนบาทนะครับกุมารนางกวักอย่าไปทิ้งขว้างนะพี่บางอย่างมีราคาและก็มีเก๊ด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมอาจจะอธิบายแยกว่าอะไรเป็นยังไงนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับการวิธีการรับเช่าพระของผมใครที่เคยปล่อยพระผมอยู่แล้วก็เข้ามาปล่อยได้เรื่อยๆนะครับ แต่ใครที่ยังไม่เคยปล่อยนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งรู้จักผมใหม่ๆก็ฝากกดติดตามไว้นะครับว่าผมรับเช่าพระนะครับพี่ไม่ต้องถามนะครับว่ายังรับเช่าพระอยู่ไหมผมรับเช่าพระตลอดนะครับตลอดชีวิตเลยนะครับใครมีพระเอามาปล่อยผมได้นะครับพี่ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวนะครับโทรหลังเที่ยงนะครับพี่ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า ห้า ห้า แปด เก้า ศูนย์นะครับ ไอ ดี ไลน์ ส่วนตัว ไอ ดี ไลน์ ที่ต่อเพจเลยนะครับผม เอ โอ ที สามแปดหกห้า อย่า add ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรนะครับเป็นเต็มนะ add เพื่อนไม่ได้ต้อง เป็น ไอ ดี ไลน์ หรือถ้าใคร add ไม่เป็นก็เข้าไปหน้าเพจนะครับพระบ้านทั่วไทยมันจะมีลิงก์ให้กดอยู่ครับอันนั้น add เพื่อนส่วนตัวเข้ามาหาผมได้เลยนะครับผมช่อง YouTube นะครับโอ๊ตสัตหีบ FC ผมก็จะปล่อยคลิปทั้งการรับเช่าพระทั้งการไปแบ่งปันพระนะครับอีกช่องทางหนึ่งก็คือ TikTok นะครับผมพระบ้านทั่วไทย FC นะครับผมก็จะลงคลิปต่างๆนานาบอกว่าวันนี้ผมไปปล่อยพระยังไงรับเช่าพระแบบไหนนะครับเป็นคอนเทนต์คือไม่ใช่เป็นคอนเทนต์แบบว่าสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเป็นคอนเทนต์ real ๆที่ผมไปซื้อพระจริงๆผมก็จะถ่ายคลิปแล้วให้ลงให้ดูว่าวิธีการเช่าพระของผมเป็นแบบไหนนะครับผมก็อธิบายให้เข้าใจในคลิปเดียวง่ายๆเลยนะครับพี่ก็ใครมีพระอยากจะปล่อยผมยินดีรับเช่าทุกแบบทุกสไตล์นะพี่ส่วนใครที่มีพระที่อยู่ตามแบบว่าร้านทองเอาไปจำนำไว้ที่สิบ ยี่สิบองค์เป็นร้อยๆองค์แล้วไม่มีเงินไปถ่ายอ่าผมยินดีไปเทคโอเวอร์ให้นะครับในร้านทองนะครับคือพาผมไปนะครับแล้วผมไปถ่ายให้พี่นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันหน้างานแต่ว่าผมให้ราคามากกว่าร้านทองแน่นอนสมมุติพระพี่ไม่มีอะไรเลยนะพี่สมมุติพี่จำนำไปสักสองแสนพี่อาจจะได้จากผมสักสองแสนสาม สองแสนสี่ประมาณนี้นะผมให้มากกว่าร้านทองนะครับราคาทองคำนะแต่ถ้าสมมุติพระพี่มีราคาพี่ก็จะได้ราคาพระเพิ่มไปต่างหากอีกส่วนหนึ่งแต่ในกรณีเป็นพระ ที่แบบว่าอยู่ในเลี่ยมทองแล้วเป็นพวกพระเก๊พระย่อยอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบว่าได้มากกว่า อย่าแยกออกจากกันนะพี่ถ้ามันอยู่ในทองมันก็ยังขายได้มากกว่าแยกกันนะจำไว้นะครับใครที่มีแบบว่าไม่มีตังไปถ่ายแต่ว่ามีตั๋วจำนำอยู่มีพระเลี่ยมทองไว้จำไว้เยอะมากอะไรเงี้ยยินดีนะครับยินดีรับถึงที่นะครับก็ขอคุยกันคร่าวๆก่อนว่าจะขายทั้งหมดนะผมก็ถึงจะไปนะครับก็เดี๋ยวผมไปตีราคาให้หน้างานแต่พี่ได้มากกว่าร้านทองดีกว่าปล่อยให้ขาดเสียดายทั้งพระเสียดายทั้งตังที่จะได้เพิ่มนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสำหรับผมโอ๊ตสัตหีบมาจากเพจพระบ้านทั่วไทยนะครับสวัสดีครับ